ซอสของทางร้านเขาอร่อยมากค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยถ้าใคร
นี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ มาใหม่ๆเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กินกับเก้นะคะ เราก็มากันที่ She The Legend นะคะ เรามาแถวตลาดน้ำดอนหวายนะ แล้วเราก็เลยแวะมาร้านคาเฟ่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่า มีอะไรน่ากินบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ นะคะที่ร้านนี้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีชิงช้าด้วยนะคะ ให้เราได้นั่งเล่นเนาะ
เมนูทางร้านนะคะของเขาเนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยค่ะ มีทั้งซีฟู้ดนะคะ มีพิซซ่า มีทั้งแล้วก็อาหารไทยก็มีด้วยนะคะ แล้วราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเก้ได้สั่งตัวหมึกไข่แดดเดียวไปนะคะ แล้วก็ตัวพิซซ่าซีฟู้ดเดลุกนะคะ แล้วก็มีสั่งกาแฟ เอ่อ ซึ่งเป็นเมนู signature ของทางร้านไปด้วยนะคะ ที่เขาแนะนำว่าให้เอาตัว เอ่อ บัตเตอร์สกอตไปนะคะ เดี๋ยวดูเมนูนะคะ เมนูอาหารไทยเป็นยำก็มีนะ อาหารที่ร้านเนี่ยเขาค่อนข้างจะมาไวเลยนะคะ แค่รอประมาณแค่สิบนาทีก็มาถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ตัวที่พี่เขาแนะนำนะคะ เป็นกาแฟบัตเตอร์สกอตนะคะ
อาหารเรามาครบแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่สปาเกตตี้ขี้เมานะคะ สปาเกตตี้ขี้เมาทางร้านเขาราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนไข่ เอ่อปลาหมึกแดดเดียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ พิซซ่าซีฟู้ดเดอะลุคนะคะ ถาดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ข้าวแกงส้มไข่เจียวกุ้งนะคะ แล้วก็ top มาด้วยไข่เจียวนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ๋อ แล้วก็ตัวกาแฟบัตเตอร์สกอตนะคะ เป็นแบบเย็นเนาะ แปดสิบ บาทค่ะแก้วหนึ่ง นะคะ ราดน้ำฉ่ำๆไปเลยค่ะ อ๋อ เราขอชิมน้ำแกงส้มก่อนนะคะ อืม มีความข้นนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหวานค่ะ อร่อยเลย อันนี้รสชาติอร่อยเลยค่ะ แกงส้ม เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อืม ชะอมค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ร้อนๆเลยค่ะ มาใหม่ๆเลย อืม ร้อน เป็น เมนูแกงส้มที่อร่อยเลยนะคะ น้ำข้นรสชาติแบบ ไม่ได้จัดจ้านมากนะ แต่ว่าเป็นรสชาติที่กินง่าย มีความเปรี้ยวหวาน อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาต่อที่ หมึกไข่แดดเดียวค่ะ เขามีน้ำจิ้มให้มาสองแบบนะคะ ด้านหนึ่งก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อีกข้างหนึ่งเป็นซอสพริกนะคะ เราจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ อืม อร่อยเลยค่ะ เนื้อหมึกเด้งๆนะคะ แล้วก็กัดไปเนี่ย มีไข่อยู่ข้างใน เดี๋ยวลองดูนะคะว่าถ้าจิ้มซอสพริกเป็นยังไงบ้าง โอ้โหความไข่ของเขาค่ะทะลักออกมาข้างนอกเลย ตามหน่อย โอเค เรามาชิมสปาเกตตี้กันนะคะ เดี๋ยวชิมเส้นก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง หอมเครื่องค่ะ หอมกลิ่นกระชาย เดี๋ยวเรามาลองกินกุ้งกันนะคะ อืม อืม กุ้งผัดมากำลังดีเลยค่ะ ไม่สุกเกินไป เดี๋ยวลองเป็นปลาหมึกนะคะ เนื้อเด้งเลยค่ะ กุ้งอ่ะตัวไม่เล็กเลยนะ กุ้งตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวลองมาลองพิซซ่ากันดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แม็กซิมกาแฟกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นบัตเตอร์สกอตนะคะ หอมกลิ่นคาราเมลหวานมันค่ะ แล้วเขามีวิปครีมมาให้ เราก็ต้องกินสิคะ วิปครีมนี่คือของชอบเลย แล้วกินเพลิน อืม ถ้าใครชอบกาแฟนมรสชาติแบบหวานมันนะคะ สั่งเลยค่ะ บัตเตอร์สกอตค่ะ เรามาลองพิซซ่ากันนะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวจะไม่อร่อยค่ะ พิซซ่าเขาเนี่ยตัวอื่นๆนะคะ ก็จะราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะนะคะ อ๋อ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ แต่ถ้าเป็นซีฟู้ดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เราให้มาถาดใหญ่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เนี่ยค่ะ มีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกเลยนะ อืม ชิมกันค่ะ อืม พิซซ่าเป็นแป้งแบบหนานุ่มนะ ซอสของทางร้านเขาอร่อยมากค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย ถ้าใคร ชอบแบบรสจัดจ้านหน่อยเราก็แค่เพิ่มพริกป่นเข้าไปค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทางร้านนะคะ เขามีลูกตาลลอยแก้วนะคะ แล้วก็มีลูกตาลนมสดขายด้วยนะคะ แก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะ แต่วันนี้เนี่ยลูกตาลนมสดเขาหมดนะ เราก็เลยกินเป็นลูกตาลลอยแก้วนะคะ หอมลูกตาลค่ะ แล้วก็หวานน้อยด้วย เนื้อลูกตาลอ่อนดีเลยนะคะ เนื้อนิ่มกำลังทานเลยค่ะ แล้วหวานน้อยนะ ซดน้ำกินได้เรื่อยๆเลย จะไปกินขนมหวานกันนะคะ ทั้งหมดที่เรากินไปวันนี้นะคะ เจ็ดร้อยสองบาทค่ะ อาหารราคาย่อมเยานะ วันนี้กินกับเก้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้เก้นะคะ ไปลองกินที่ไหนนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เก้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ